แต่งหนักยังไงไม่ให้กลัวฮาโลวีนนี้แต่งหน้าจัดเต็ม cleansing ดีๆ ต้องเข้าแล้วค่ะคลีนซิ่งบาล์มล้างเมคอัพกันน้ำได้หมดจด
ค่ะ
สูตรใหม่จาก PremaCare โรงงานคุณภาพมาตรฐาน GMP เลยค่ะทุกคน เขานะคะเป็น micellar cleansing balm ที่มีสารสกัดจากใบชาเขียวเกาหลีนะคะ ที่ช่วยบำรุงผิว และเจ้าตัวนี้นะคะยังทำงานแบบ3 action ทั้งทำความสะอาดและพร้อมบำรุง และยังคงความชุ่มชื้นให้กับผิวในขั้นตอนเดียว เขานะคะผสานเทคโนโลยี micellar เนื้อบาล์มเขานะคะก็คือละมุนสุดๆ พร้อมละลายเมคอัพสุดอ่อนโยน เปลี่ยนเป็นเนื้อน้ำนมนะคะ ช่วยบำรุงผิว นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามา clean หน้าด้วยเจ้านี่กันเลยค่ะ เนื้อบาล์มเขานะคะก็คือเกลี่ยง่ายนุ่มมากใช้แล้วก็คือสบายผิวสุดๆ ตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นสูตรใหม่จากโรงงาน ผลิตคุณภาพระดับประเทศเลยทำแบรนด์กับ PremaCare นะคะไม่มีผิดหวังเพราะแบรนด์ดังๆนะคะก็ทำที่นี่เพียบเลยค่ะ แถมเจ้าของแบรนด์นะคะไม่ต้องคิดเยอะเลยค่ะเขามีสูตรที่สุดปังนะคะ ลูกค้าก็คือรอซื้อกันได้เลย นี่นะคะ clean หน้าเสร็จแล้วบอกเลยว่าทำเอาผิวนุ่มมาก และเจ้าตัวนี้นะคะใช้แล้วไม่แสบตาด้วย แถมยังไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ไม่ทิ้งความมันไว้บนใบหน้าด้วยค่ะ แต่ตัวนี้นะคะไม่ค่อยมีกลิ่นเลยเรานะคะ ก็คือชอบมาก ใครสนใจผลิตคลีนซิ่งบาล์มดีๆนะคะ แนะนำที่ PremaCare เลยค่ะ